เลยอะคือแค่ เราก็ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์แค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ หน้าที่ของเราก็คือเรากินแล้วเราก็เห็นผลแล้วเราก็บอกต่อ ส่วนที่เหลือเนี่ย ไม่รู้เลยอะคือหนูก็ไม่รู้หนูควรจะต้องทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าจริง ๆ ก็อยู่ตรงนี้มานานแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลาย ๆ สินค้าเนาะแล้วก็ไม่ได้ไม่เคยมีปัญหาเนาะหนูก็ไม่รู้ว่าเออ มันควรจะต้องไปยังไงต่อ แต่คืออันเนี้ยเป็นพูดตรงเลยไม่สงสารคนกินของปลอมอะคือเป็นไม่รู้ว่าเขา นอกจากไอสารอันเนี้ยแล้วอะเขาใส่อะไรให้ให้กินนะนึกออกปะคือถ้าเป็นเบนเองเบนไม่สบายใจนะมันอันนี้มันเป็นชีวิตคนอื่นนะนึกออกปะคือพูดแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกแย่ เพราะว่าการที่ทำให้คนเชื่อใจเราในการจะซื้อของมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้มันกลายเป็นว่า สิ่งที่เราขายออกไปอะหรือว่าสิ่งที่เป็นพรีเซนเตอร์อะมันเป็นของที่หลอกคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเราเฮ้ยเราไม่สบายใจเราเป็นแม่คนนะเว้ยไม่ใช่แบบว่าพูดไปแล้วแบบโอ๊ยเกิดลูกเขากินเกิดแม่เขากินแล้วเขาเป็นอะไรเราเรารู้สึกไม่โอเค คือผลกระทบของเบนซ์มีแน่นอน เพราะว่า อย่างน้อยคนที่เชื่อใจเรา แล้วก็แบบเอ้ากินจริงหรือเปล่าเอาตกลงไม่ได้กินนี่นาเอาขายของปลอมแล้วแบบมีผลหมดเลยนะคะ แต่ว่า เอ่อคือส่วนรายละเอียดของสินค้าหรือว่าเพจอื่นๆเนี่ยเป็นเป็นไม่รู้เรื่อง อันนี้อาจจะต้องให้ทางทางบริษัทพูดเนาะแต่ว่าในส่วนของเราอ่ะมันมีผลแน่นอน แล้วเรารู้สึกเสียใจมากกว่าว่ามันเสียใจ แต่ก็ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะอย่างที่พูดก็คือต้องขอบคุณอย.ด้วยขอบคุณพี่อัจฉริยะด้วยเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเราได้รู้ว่ามันมีของปลอมอยู่ในตลาดจริงๆ
อยาก คือประเด็นมันคืออย่างนี้ครับ ตั้งแต่วันอย่างเหมือนที่บอกเรื่องกล่องใช่ไหม
อืม
พอเราพอทางบริษัทเขารู้ อ่าไอเขาเรียกอะไรโพสต์ช่วยลบโพสต์อันนี้หน่อย เพราะว่าอันเนี้ยมันคือโฆษณาเกินจริง
คำโฆษณาเกินจริง
เราเลยต้องให้บริษัทเข้าไปชี้แจงว่านั่นคือตัวแทน เราไม่มีเพจของเรา
อ่า
ดังนั้นทั้งหมดที่เห็นอยู่ในโซเชียลเนี่ย คือเพจของตัวแทนทั้งหมด
อ่าฮะ
ผมไม่ใช่แอดมินที่สามารถจะเข้าไปลบของเขาได้ ก็เลยต้องให้บริษัทเข้าไปจัดการครับ
แล้วจริงๆบริษัทมีเพจที่เป็นของบริษัทแท้ๆเลยมีสักอัน
แทบจะไม่มีเลยครับ
เอาไม่มีเลยเหรอ
เพราะว่า
เป็นเพจของตัวแทนหมดเลยกับเพจปลอมที่ปลอมขึ้นมา
ตัวแทนครับ ถูกต้อง
อ๋อ
บริษัทเขาไม่ได้ขาย
ตัว บริษัทไม่ได้ขาย มิกถึงได้พูดเวลาเราไลฟ์ TikTok ทุกครั้งว่าถ้าอยากได้ของจริง ให้ซื้อจากตัวแทนที่ ขอดูบัตรตัวแทนก่อน เมื่อคุณเอาโทรศัพท์สแกนไอ้ คิว อาร์ code อะครับ มันจะไปขึ้นฐานข้อมูลของบริษัทใช่ไหมครับ
ของบริษัทอ่าว่าคนนี้เป็นเป็นตัวแทนนะครับมีรูปมีชื่อนามสกุลมีเบอร์โทรที่อยู่ติดต่อหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอ่า
อืม ใช่
คิว อาร์ code ปลอม เป็นตัวแทนปลอมอะนะครับ เอาไปจิ้มเนี่ยมันมันจะไม่ขึ้นเลยเลย
อ่ะแล้วหรือไม่ก็บางคนหัวหมอถึงขั้นแบบว่าเปลี่ยนแค่เลขบัญชี เปลี่ยนเลขเบอร์โทรศัพท์ เปลี่ยนรูป แต่ใช้ คิว อาร์ code เขา คนก็หลอกเราถึงได้บอกดูเลขให้ดีมันต้องตรงกับเวลาคุณใช้มือถือคุณสแกนนะเพราะคุณสแกนตัวเนี้ยมันขึ้นข้อมูลของบริษัท ถ้าใช่คนนั้นอันนั้นแหละตัวแทนของบริษัท แต่ก็อย่าลืมว่าตัวแทนของบริษัทก็ไปปล่อยต่อก็มี แต่กลายเป็นว่าถึงได้บอกว่ามันมีเป็นร้อยร้อยเพจเลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นร้อยร้อยเพจเลยฮะ
พี่เจมส์ที่เป็น <laughs> เขียนว่าเพจหลักเพจหลัก
คือเขาเขาเขียนว่าเพจหลักหมด
แต่ไม่มีเพจหลักจริงๆเลยนะคะ
ไม่มีครับ
มันมันเป็นเทคนิคของการเป็นแม่ค้าออนไลน์นะ สร้างความน่าเชื่อถือครับ
คืออีกอย่างหนึ่งที่เคยคุยกับเจ้าของคือความหมายคือเขาไม่ต้องการที่จะแย่ง ขายกับตัวแทน เดี๋ยวนี้ถามทางบริษัทดีกว่าผลิตเป็นล็อตๆมาเรื่อยๆใช่ไหม
อ่ะไม่งั้นถาม พี่บิ๊กครับไอ้ตัวที่อย.ไปตรวจมันคือล็อตไหนอะครับมกรา
ล็อต มันคือกล่องของล็อตมกรา
กล่องไหนเออที่เขาลง ตอนมกรา
มกราที่หมดมันผลิตมาแค่หมื่นสองหมื่นกล่องมันหมดไปแล้วอยู่แล้ว
อ่า
แต่เขาเอากล่องเนี่ยไปให้โรงงานก๊อป
อ่า
มันเลยเป็นตัวเลขของล็อตแรกเลยซึ่งมันไม่มีทางน่าจะต้องเหลือได้ถึงทุกวันนี้
อ่า มันน่าจะมาถึงมีนา น่าจะถึงมีนา
ไม่มีทางเลยครับใช่เพราะตอนนั้นคือทุกคนด่าว่าของไม่พอขายถึงขั้นอันนี้ขอขออนุญาต พูดเลยก็ได้อะ คือแม้กระทั่งตัวแทนยังด่าบริษัทว่าทำไมเอาของให้มาติดตะกร้า TikTok เราก่อน แต่ตัวแทนไม่มีของขาย
อ่า
ตอนนั้นก็โดนนะ
ไม่งั้นระหว่างล็อตมีนาไอ้ล็อตมกราถึงล็อตมีนามันผลิตมากี่ครั้งแล้วอะครับ
วันนั้นอันนั้นไม่แน่ใจกี่ครั้งผลิตเรื่อยๆครับเหมือนวันหนึ่งผลิตได้ไม่กี่ไม่เท่าไหร่เพราะด้วยความยากของตัวฟอยล์ ตั้งแต่แรก อันนั้นต่างหากครับคือตัวความยากที่แต่เขาผลิตตลอดนะ
อ่ะแซมสมมติถ้าเกิดมกราคือ A ถ้าถึงมีนาอาจจะเป็น C D E ไปแล้ว
ไปแล้วใช่เลยมาไกลแล้วแล้ว
แต่สิ่งที่ตรวจก็คือเป็นล็อต A
ล็อตเอครับ
ซึ่งยืนยันว่าปลอม
ซึ่งซึ่งล็อตเอที่จริงๆแล้วมันหมดไปแล้วด้วยซ้ำ
หมดไปตั้งนานแล้ว
หมดไปแล้ว
ไม่น่าจะเอามาตรวจได้แล้ว
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วตอนนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์ที่คุณอัจฉริยะเขาไปยื่นอ่ะทางเราได้ยื่นเอกสารไปไหมว่ามันไม่ใช่ ของเราหรือว่ามัน
คือครั้งแรกเนี่ยที่คุณอัจฉริยะเขาไปยื่นเราครั้งแรกอะครับยื่นเสร็จปุ๊บมันยังไม่ได้มีเอกสารอะไรมาทางเราพอผ่านไปสักพักหนึ่งก็มีหนังสือจากอย.มาครับเรื่องเกี่ยวกับตอนที่เบนซ์ไปเอ่อก็คือเหมือนที่พี่เขาพูดก็คือเหมือนพูดเกินจริง
อ่าอ่า
ทีนี้เราก็ให้บริษัทไปจัดการเพราะอย่างที่มิกเน้นย้ำเสมอว่าเราสองคนเป็นพรีเซนเตอร์เราไม่ใช่เจ้าของทุกวันนี้ทุกคนยังคิดว่าเราเป็นเราอยากเป็นนะเจ้าของอะแต่เราไม่ใช่เราเป็นพรีเซนเตอร์พอ อันนี้เสร็จปั๊บ เพิ่งไม่นานมาเนี้ยครับมีเอกสารจากอย.มาให้เราเข้าไปชี้แจงก็เพิ่งไป เพิ่งได้เอกสารนั่นเอง
ออกมาผลิตล็อตแรกออกมาออกมาจำหน่ายเนี่ยมันมีการผ่านอย.หรือยัง
ครับ ผ่านเรียบร้อยเขามาบอกเราเรียบร้อยครับเอาเอกสารมาโชว์หมดเลยครับ
อืม
เพราะว่าอย่างที่มิกพูดเมื่อกี้ว่าเราสองคนมิกก็เชื่อว่าพี่ๆก็รู้จักกันมายี่สิบกว่าปีไม่เคยทำอะไรที่มันเสียหายอยู่แล้วแล้วเราก็จะระวังเรื่องพวกนี้มากเมื่อเขามาบอกทุกอย่างมันตรวจแล้วแล้วตอนนั้นก็ยังเหมือนที่ทุกคนรู้ว่าเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะตอนแรกอะ เบนซ์ลองก่อนสองเดือนถ้าใครจำได้มิกเล่าให้ฟังอีกทีคือเจ้าของติดต่อเบนซ์มาบอกว่าคุณเบนซ์ครับผมขอให้ทานแต่ตัวนี้ได้ไหม แล้วถ้าทำได้เดี๋ยวเราค่อยมาเซ็นสัญญากัน ปรากฏเบนซ์เป็นคนเสนอเองว่าหนูจะทำให้ได้สิบกิโลเขาบอกอุ้ยไม่ต้องไม่กี่โลก็โอเคแล้วไหมคนสมัยนี้ลงแค่โลสองโลเขาก็สบายตัวแล้วเบนซ์เป็นคนเสนอเองนะว่าหนูจะเอาสิบกิโล เราก็ให้กำลังใจเราอยู่ด้วยตลอดเวลาปรากฏว่านางดันทำได้ โดยที่แบบแต่คือนางแล้วเราก็เน้นย้ำเสมอว่าเบนเลือกอาหารนะ แต่เขาแค่ไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่การที่เลี้ยงลูกวิ่งไปทั้งวันเนี่ยมันก็เหมือนออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ไม่ได้เข้ายิมไม่ได้อะไรอย่างนั้นแต่เลือกอาหารปรากฏเบนทำได้ในสองเดือน ก็เลยถึงได้ได้ได้เซ็นสัญญา ไม่ได้แบบว่าเขามาถึงปุ๊บเอาเงินให้แล้วทำเลยไม่ใช่ มันมีการที่ได้ได้ทดลองเห็นผลถึงได้มาบอกต่อ พอเบนซ์สำเร็จมิกถึงได้กินตามเพราะตอนแรกมิกก็ไม่เชื่อครับ มิกเป็นคนออกกำลังกายมิกคิดเสมอว่ายังไงก็คือออกกำลังกายดีที่สุดแต่บางทีพออายุเยอะมันก็เออมีตัวช่วยสักนิดนึงมันก็อาจจะดี นั่นคือที่มาที่ไปนะครับ
สอบถามนิดหนึ่งผลิตภัณฑ์
เข้ามาให้ข้อมูลต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับขอบคุณอย.ด้วยขอบคุณพี่เขาด้วยที่ช่วย ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เพราะว่าปัจจุบันนะครับร้านค้าของปลอมเนี่ยปิดไปเกือบหมดแล้วครับ นะครับ เอ่อถามว่าทำไมถึง พี่อาจเอาเอาเอาสินค้าไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาซื้อมาตอนช่วงเดือนไหนไม่รู้ นะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นล็อตการผลิตที่ผมบอกนี่แหละคือสิบมกราคมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
แต่อย่างวันนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาโอนเงินเข้าในนามของบริษัท
บริษัทอะไรครับ
ในตามที่เขาพูดไปตรงนี้มันมีข้อเท็จจริงยังไงหรือว่าเห็นสลิปไหมครับ
คือคืออย่างนี้สลิปสลิปอะโอนเข้าบริษัทจริงคำถามก็คือบริษัทอะไร ไม่ใช่บริษัทของผมครับ นะเพราะนั้นต้องบอกงี้ก่อนว่าแม้จะไม่ใช่บริษัทแต่บุคคลธรรมดาเนี่ยก็สามารถโอนได้ถ้าเขาเป็นตัวแทนจริงๆ นะครับณวันนี้สินค้ามีอยู่สองประเภท เอ่อเพจดีกว่าเพจหรือร้านค้าในออนไลน์เนี่ยมีสองประเภทนะตอนนี้นะหนึ่งเป็นเพจมิจฉาชีพครับโอนไปแล้วไม่ได้ตังค์ไม่ได้ของ นะครับอันที่สอง โอนโอนเงินไปแล้วได้ของปลอมมานะครับนั่นคือสังเกตง่ายๆเลย ราคาจะถูกกว่าราคาขายปกติ นะครับแล้วสินค้าที่คุณได้มาเนี่ยนะครับเขาจะกรีดครับ เดี๋ยวขอพี่เบนโชว์นิดนึงเขาจะกรีดครับ กรีด เลข number ครับ
อันนี้คือของอันนี้ของ
ของปลอมครับนี่
ของปลอมนะคะ
ของปลอมนี่ฮะตรงนี้ครับ
อันนี้ก็ติด
นี่เขาจะกรีดเขาจะกรีดด้านบนกับด้านล่างนี่ออกครับเพราะมันคือเลขล็อตการผลิตเขามีเขาซื้อกล่องเดียวแล้วเอาไปก๊อปปี้ หมื่นกล่องจะมีหมายเลขรันแบบนี้เหมือนกันหมด นะครับซึ่งถ้าเป็นของแท้ไม่ไม่ใช่ครับของแท้จะมีด้านบนนี้ก็จะมีเลขรันรันกันไป แล้วอันอันล่างนี้เขาก็จะมีเลขโค้ดของเขาที่จะรู้ว่าสินค้าเนี้ยปล่อยให้ตัวแทนคนไหนสายไหน
อันนี้คือของปลอมหมดเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ของปลอมหมดเลยครับ
มีปลอมปลอม แล้วก็
ของปลอมสังเกตง่ายๆครับ ตรงนี้ไม่มีลายเซ็น ผมถึงบอกไงว่าภาพที่อย.เอาไปขึ้นเป็นภาพแรกน่ะมีลายเซ็นของคุณเบนซ์อยู่นั่นคือภาพกราฟิก
ไม่ใช่ภาพตัวกล่องจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไปเอามาจากไหนไม่ทราบนะครับ
ก็สีก็ไม่เหมือน
เปลี่ยนแปลงทั้งหมดกี่ล็อตแล้วครับ
อันนี้อันนี้ของจริงของจริงจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับจะมีลายเซ็นเบนซ์ เห็นไหม
ที่มีเราเทียบกับของปลอมให้ดู
อ๋อ
ได้ครับขออนุญาตยืนนะ
อ่ะนี่ของปลอม
นี่อันนี้คือ
ที่เป็นแบบเลย
ของปลอม
อ่ะ
อ๋อลายเซ็นตรงตัวสีขาวๆตรงนั้นใช่ไหม
ตรงนี้จ้ะ
อ่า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 
อ่ะ
อันนี้คือกล่องใหม่ที่เราเพิ่งผลิตเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา แล้วก็เรียกคืนของเก่านะครับพอรู้ว่ามีสินค้าปลอมในตลาด ทางเราทำยังไงทางเราก็รีบประกาศหนึ่งนะครับสองไปแจ้งความครับ นะครับแต่การแจ้งความเนี้ยไม่ได้ไปบอกสื่อ ไม่ได้ไปชี้แจง สาเหตุทำไมถึงไม่ที่เราไม่ได้ต้องการจะไปจับตัวยิบตัวย่อยปลาซิวปลาสร้อยเราไม่เอาเราทำแบบเงียบๆคือเราต้องการจับตัวใหญ่เราอยากประโยชน์ของผู้บริโภคหรือลูกค้าที่ติดตามช่องของเขาเขาเอาของเราเนี่ยแอบไปตรวจครับ ตั้งแต่เดือนเมษาประมาณส่งตรวจเดือนมีนาครับ ผลออกเดือนเมษาครับ ผลออกเดือนเมษานะครับไม่พบไซบูตามีน
อืม
นะครับอันนี้ต้องขอบคุณทีวีผมไม่ทราบช่องไหนไม่รู้ไม่ไม่อยากเอ่ยชื่อของของช่องท่านแต่ว่ามีมีมาแจกทางสื่อนะครับแต่ว่าขออนุญาตลบ ชื่อผู้ส่งตรวจนะครับ
แล้วอย่างล่าสุดที่ทางเอ่อพี่เบนเองก็โดนทำหมายเรียก ด้วยตรงนี้เรายังไง
หมายเรียกนี่ยังไม่ทราบเลยครับยัง
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอย่างที่แปลกมากครับคือผมเพิ่งมาจากบ้าน
มันมีข่าวออกมา อ่าฮะ
ยังไม่มีจดหมายมาถึงบ้านเลยแต่นักข่าวนี่แหละโทรมาบอกว่ารู้หรือยังว่าโดนหมายเรียก
อ่า
เลยกลายเป็นข่าวมาก่อนที่เจ้าตัวจะรู้อีก ก็เลยอันอันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันครับ
คือเบื้องต้นพนักงานตำรวจปคบก็จะนัดวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
มิถุนายนนี้สิบโมง
สิบโมง
อันนี้ยังไม่ได้รับการประสาน
ยังครับยัง
แล้วถ้าเกิดว่าเขาประสานมาจะไปไหมคะ
ไปอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาเลย
ไปครั้งที่หนึ่งเลย
คือเรายืนยันในความบริสุทธิ์
ฮะ
ไปไปครั้งที่หมายเรียกครั้งที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใจ
ครับครับนี่มันเอามันเรียกได้กี่ครั้งครับ
เหมือนเขาระบุวันที่เป็นวันที่สิบเจ็ดมิถุนาด้วยอะ
สิบเจ็ด มันมีได้สองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่อะค่ะอ่า
อ๋อ เราไม่เคยโดนเรียกยังไงเราก็ไปครั้งแรกเลยครับ
เพราะเราก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ยินดีจะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่
แน่นอนแน่นอนครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง คือต้องต้องดูอย่างนี้ก่อนนะครับว่าหมายเรียกเนี่ยนะครับหมายเรียกไปในฐานะพยานหรือผู้ต้องหาในคดีอาญา
อ๋อ อ่า
นะครับต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเรียกเราไปเป็นพยานเราพร้อมให้ข้อมูลอยู่แล้วเพราะเราอย่างที่บอกครับอยากจับเหลือเกินไอ้ไอ้คนที่ปลอมของเนี่ยอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ
รู้ว่ามันมีของปลอมเข้ามาแทนที่แทรกซึมแทนสินค้าของเราเนี่ยเมื่อไหร่แล้วไปแจ้งความเมื่อไหร่
อ่านี่ครับมีการแจ้งความเนี่ยแจ้งความสองครั้งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแจกทีนึง ให้ดูคร่าวๆก่อนก็คือแจ้งความเนี่ยแจ้งความเมื่อเดือนเมษาครั้งหนึ่งแล้วก็พฤษภาอีกครั้งหนึ่งสองครั้งครับ แล้วก็มีการล่อซื้อนะครับเนี่ยล่อซื้อมาอย่างเงี้ย
ที่แจ้งความสองครั้งเพราะ อะไร
มัน
คนละท้องที่หรือคนละหน่วยงานหรือยังไง
เอ่อเดี๋ยวต้องถามทางบริษัทเขาครับเขาแจ้งความสองครั้งนะครับครั้งหนึ่งผมผมไม่แน่ใจว่าเขาไปแจ้งความเพราะว่า เขาซื้อล่อซื้อมาสองรอบหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นการเอาอย่างนี้มีขออนุญาตเสริม ทนายเจมส์นิดนึงครับที่บอกว่าตรงกับเมษาที่ไปแจ้งน่ะคือเราเจอทางบริษัทอ่ะเขาเจอแล้ว ว่ามีของปลอม พอมีของปลอมปุ๊บเขาเลยรีบผลิต หลังจากแจ้งความเขาก็เลยผลิตกล่องใหม่
แล้วก็เรียกคืน
ที่เป็นมีชื่อเบนซ์เพื่อแล้วเราก็ประกาศตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ากล่องแล้วคือไม่ใช่เพียงแค่นั้น ตัวแทนทุกคนที่มีกล่องแรก กล่องแรก ซึ่งอันนี้ตอนแรกคือของจริงนะแต่พอมีปลอมปุ๊บทางบริษัทบอกว่า
อ่า เรียกคืน
ส่งกลับมาให้หมด ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย บริษัทจ่ายค่าส่งเข้ามา เปลี่ยนเป็นกล่องใหม่ ส่งไปให้ทุกอย่างฟรี คุณมีกี่กล่องส่งมาให้หมด เปลี่ยนเลย เพราะนี่คือประเด็นที่เรา
เนี่ยพี่ มองมองกล้อง เออเออ มองตาหลีบ้าง